สวัสดีครับตอนนี้นะครับน้าโออยู่ที่บ้านนะจังหวัดขอนแก่นนะเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับน้องเขากำลังสร้างโรงเรือนที่เก็บเห็ดอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปเชิญครับน้องเจ อันนี้สร้างยังก่อนนี่
สร้างโรงเห็ดครับ
สร้างโรงเห็ด <laughs> ในช่างมารุด
สร้างในสร้างไง
ในสร้างไงตอนผู้ออกแบบสถาปนิก เป็นทุกอย่างเลยคนนี้
เหมือนว่าสิไว้เศร้าเหล่าครับเพื่อน
<laughs> มันจะไปเศร้าเรา
ไปเศร้าเหล่า
จะไปเศร้าเราดิ
สร้างโรงเห็ดแล้ววันนี้ก็ เดี๋ยวไปอัดก่อน ปุ๊บแล้วไปหนึ่งแล้วก็มาหยอดเชื้อแล้วก็มาเอาเข้าโรงเห็ดไป
อ๋อ เดี๋ยวจะไปดูวิธีอัดก้อนเห็ดอีกเนาะ
แม่น
ต้องถามช่างนี่เป็นไงมื้อนี้แล้ววะ
แล้วครับแล้ว
แล้ว
แล้ว
<laughs> ยังแล้ว
เลย
แล้วเลย
แล้วเลย
โอเคอันนี้ไม่ยังเนี่ย
เอ้ยบ่อเลี้ยงปลาดุก
มี
นี่
บ่อเลี้ยงปลาดุกเด้อนี่
ปลาดุกก็ใกล้
ออกแล้ว
ใส่ล่ะใส่ล่ะไปเบิ่งดู
เอ้ยเหี้ยอยู่ไสโอ้ไม่เห็นกบคนเห็นไหมกบ
โอ้บ่อเลี้ยงปลา
เศรษฐกิจพอเพียง
นี่เศรษฐกิจพอเพียงของแท้เลยนี่น้องชายนะโอ
แต่ว่าพอเพียงบ่ก็ต้องมีเงินเด้
ต้องมีเงินบ่
แต่ว่า บ่มีเงินเฮ็ดได้บ่ได้ยังไง
โอ้ เดี๋ยวเขียดต้นกบต้นนี่
แล้วกบเลยนะ ปลาดุกก็อยู่ข้างล่างเนี่ย
ปาด
MJ เปียวเงียยุ่นรถเก๋งบ้านไป
เอาไปเหยื่อมาให้ดูหน่อยสิเจ
ปลาเปาเหยื่อ
โอ้มีกบน้ำพี่น้องเอ๋ย
ปลาเปาเหยื่อมาดักปลา
อันนี้ในบ่อนี้ก็คือเลี้ยงทั้งกบทั้ง ปลาเลยนะเนี่ยครับเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวนะโอให้ดูเนาะ มีกบด้วยนะครับนี่ ก็น้องชายก็มาจากกรุงเทพเนาะ พิษเศรษฐกิจโควิดเนาะเข้ามา ทำ นี่บ่อกบเนาะทำทุกอย่างเลยนะทำฟาร์มเห็ดเนาะนี่กำลังก่อสร้างอยู่เนาะ ในนี้ก็มีเลี้ยงปลาด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะมีกบด้วยนี่กบ มีกบนำเด้อนี่
เรียกขอบางดิ เรียกขอ
กบหน่อยกบหน่อยจักเดือนนี่ซ้ำนี่
เอาขึ้นไป
อันนี้จักเดือนนี่
จักเบิด
บ่ได้นับ
ปล่อยไป
<laughs> บ่ได้นับเนาะน้องเอ็มเจกับอาอันเนาะ นี่เอาวานลงด้วยมันยัง
นั่นเห็นว่าปลาดุก โอ้ยลงนี่นะ
วานตรงนี้เอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้จะได้เห็นมีอะไรมั่งเนาะ นี่ปลา
เรียกขอบางดิ
มาแล้วนี่ปลานะครับปลาดุก
คือมันแบบมัน
มันมืด
กินไปแล้วรอบนึง
เอากินไปแล้ว
กบมันกินไหม
กิน
กบ
มันนั่งตุ้มมุ้งเต็มเมงมันถาคน
มีจักตัวนี่ปลาไอ้กบนี่
โอ้ยเลี้ยงไว้สี่ตัวนึง
ว้าย
หมู่นึงเป็นร้อยมันปลาดุกกินนี่เนี่ย
โอ้ปลาดุกกิน
ไอ้ลูกออดมันน่ะ
อ๋อลูก
หวกมัน
โอ้ยมาเรียกร่วมกันเนาะมันก็กินตัว
ปลาดุกมันมาแตกเลยเหรอว่า บ่กินใหญ่เป็นมือเลย
ปลาดุกไม่ธรรมดาแน่เนี่ย ปลาดุกกินกบ
เดี๋ยวมาเที่ยวหน้าเด้
เที่ยวหน้าที่แยกเนาะแยกกบแบบบ่อหนึ่งเนาะ
มันเนี่ยนี่ซื้อไอ้ตัวร่องซื้อ
ต้องแยกกบแยกปลาคนละบ่อ
คนนี้เขาเรียกว่า คนนี้เขาเรียกสี่
นี่กำลังออกแบบอยู่วิศวกร วันนี้นายช่างใหญ่
ติดเลย
ตอนนี้มันติดต่อเลยนิดนึง
เอาเรียกเครื่องเรียกเครื่องเลย
จะเลี้ยงแบบใดก่อนเห็ด
เลี้ยงกันดีนะครับ
โอ้เลี้ยงขึ้นนี้เลยเนาะ
ไปพักไว้
ทำเป็นชั้นๆเนาะ
แล้วขยายต่ออีก
อ๋อ
อีกเยอะ คืองานก็มีไข่ไก่ก็มีครับไข่ไก่ก็ ขายได้แล้ว
โอ้อนาคตนี่อาจจะซื้อ พื้นที่ดินใหม่อีกนะครับเนี่ยเพราะว่า ฟาร์มเริ่มคับแคบ
เจาะ มันเริ่มเจาะ
เริ่มจอเข้าจอเข้าเห็นว่า ฝนก็กำลังจะตกนะน้าโอก็เพิ่งเดินทางมาถึงเนาะขอนแก่นเนาะ เมื่อ ไม่กี่ชั่วโมงนี่เองเนาะฝนก็มาพอดีเลยนู่นมืดเลย เดี๋ยวจะพาไปดู เห็ดอยู่ในฟาร์มอีกทีหนึ่งเนาะ น้าโออยู่ที่บ้านเนาะจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะมาดู โรงเห็ดเนาะโรงเห็ดของป้าของน้าโอนะครับที่เขา ทำเห็ดอยู่ตรงนี้เนาะวันนี้เขาจะมาลดเห็ดเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ
ใส่ไฟบ่
ใส่ไฟจักก้อนนี่ป้าแต๋ว
300พุ่นฟังพุ่นกัน
ใส่
เห็นดิพี่ดิ
อ๋อ
มันเป็นฟัง
เป็นฟังเนาะ
เออ มันกำลังสิออกล่ะ
เอาซองฟังนี่ซองฟังนี่
เร็วเร็วเร็วอ่ะ
เลมูมันสิออกนี่ นี่นี่พุ่นพุ่นพุ่นนี่
ครับผม
เพี่ย เพี่ย
อ๋อนี่กำลังออกนะซอง
เออ
นี่กำลังโผล่ออกมาแบบนี้เนาะ
เออ
มืออื่นสีบานเล่นบ่นี่
บาน
อ๋อมืออื่นบานแล้วเนาะแบบนี้เนาะ
บานนี่มันนี่
เดี๋ยวเห็ด หดนี่หดแบบใด หดตลอดเล่นบ่
หดตลอด3 มื้อสามอันเวลา มันกำลังสิแตกออกไปพุ่นแล้ว ขาวอกลูกได้ใจ
บ่
เออ
คันมันออกนี่ขาวเต็มเลยเห็นบ่
เต็มไปเบิดแล้วนี่มันออกเลยนี่มันออกไม่เด่นนี่มันออกไม่เด่น
พวกนี้ออกไหม
ออกไงมัน
อ๋อจังสี่มื้ออื่นนี่ออกเลยบัดนี้ซุ่มนี่ก็สิออกน้ำอีกบ่นี่
ออกไปน้ำกลนกันเลยมุ่นเลยกำลังเปาะแตกออกมุ่นเด้
มื้อจักมื้อตัด
คันนั้นบานซ้ำนี่มื้ออื่นย่ำคะแนนก็ตัด
อ๋อถ้าแบบนี้ออกมาแบบนี้แล้วมื้ออื่นยามมื้อแลงก็ตัด
เอออันนี้อะไรมันกำลังสิออกมุ่นเด้
ก็ประมาณ2มื้อเนาะ
เออ2 มื้อ
มื้อ2มื้อ3มื้อบ่เกิน3มื้อ
เออ มันกำลังแตกออกจังซี่แล้ว
แต่ละก้อนนี่ใส่เวลาโดนบ่ได้นี่ก็สิเบิดเสื้อ
6 เดือน
6 เดือนเบิดเสือบ่อ๋อ6
6 เดือนเบิดเสื้อ
เดือนเบิดเสือ
มันกำลังแตกออกหมู่นี้กำลังแตกออก
อ๋อเป็นแบบนี้อยู่นี่ 300ก้อนบ่
300 ก้อน
อันนี้เห็ดหยังข้างหลังนี่
เห็ดเฟี้ยงมันบ่ออกมันเห็ดออกอันมันนี่เห็ดนั่นน่าเห็ดนางฟ้าเฮ้ยมันเห็ดอีหยังซั่นนี่เดี๋ยวนี้
อ๋อนี่เห็ดฟาง
มันเห็ดคนหน่อยคือจังไดซั่นเด้
อ๋อ
นี่มันกำลังสิออกพุ่นเด้ พุ่น ขาวๆพุ่นเด้
อ๋อ
หดแล้วหดอยู่เดี๋ยวนี้ละ
อ๋อ มันก็สิค่อยๆออกเนาะ
เออกันนี่เด้อันที่เฮ็ดบ้าเฮ็ดไว้นี่เด้มันออกเลย
ครับผม
ตาเพิ่นกับตาเด้จอย
เนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้
โอ้นี่อันนี้เห็ด
อันนี้เห็ดเฟี้ยงเด่น
เห็ดเฟี้ยงมันบ่
เออกำลังสิออก
กำลังออกเนาะอ๋อ
เออ กำลังสิออก
โอเคเดี๋ยวมื้อเช้าที่มาเบิ่งอีกเนาะครับว่านี่เป็นจังไดเนาะ อันนี้
โอ้ย
ก็
อันนี้เห็ดนางรมมันเอาน้ำเพิ่นมามันได้ออกนี่
ออกวะเห็ดนางรม
นี่จอย ป้าเอามากำลังออกนี่นะนะนี่นะ อันเอาเสียเก่าเขามาว่าสิมาเห็ดอันเห็ดเฟี้ยงบัดนี้มันออกนะเลยหดเอา
อ๋อ
มัน
เห็ดนางรมมันบ่
เออเห็ดนางรมดิกำลังสิโผล่ออกมา แม่นเบิ้ลเลยพุ่น แล้ว
โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาเบิ่งอีกว่ามันเป็นจังไดเนาะ
เออ มื้ออื่นถ้ามาเบิ่ง
เช้านี้นะครับที่ขอนแก่นเนาะ ฝนตกนะครับเมื่อคืนนี้ยันเช้าเลยตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ก็ ช่างอันทำอะไรเนี่ย <laughs> ช่างอันไปลุยดิ ก็เดี๋ยวน้าโอ จะพาไปดูนะครับเห็ดเนาะ ที่โรงเรือนเนาะหลังบ้านน้าโอนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ ที่น้องชายได้ทำไว้เนาะทำทดลอง ตรงนี้เป็นโรงเรือนเห็ดเนาะข้างบ้านครับ ก็ทำไม่ใหญ่นะครับ ไปดูว่ามันจะออก ยังเนาะ เข้าไปดูนะ โอ้มืดเนาะ ต้องส่องไฟนะเพื่อนๆ เข้ามาดูก่อนเลย โอ้ออกแล้วเพื่อน นี่นะครับ มองเห็นบ้างไหม นี่เห็ด เห็ดขอนนะครับเห็ดขอนขาว นี่ก็กำลังออกนะครับเพื่อนๆนะ นี่ออกนะครับเก็บได้แล้วนะเนี่ย ใหญ่ๆเนี่ยครับ ใหญ่ๆนี่เก็บได้แล้วเนาะ ตอนนี้กำลังออกนะเดี๋ยวตอนเย็นๆนี่ก็น่าจะเก็บแล้วเนาะ นะครับข้างใน ออกแล้ว นี่เริ่มออกแล้วครับเพื่อน ก็ได้เก็บทุกวันนะครับ เนาะ ช่วงนี้มันฝนตกด้วยอย่างเงี้ยมันออกดีนะเพื่อนเนาะ ถ้าช่วงฝนตกมันออกดีนะ น้องชายบอกฝนตกนี่ออกดีครับเพื่อน นี่นะ นี่นะครับเห็ดขอนเนาะ เห็ดขอนนะครับนี่ ดอกกำลังงามเลยนะครับนี่เดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็ได้เก็บแล้วเนาะ โอเค ตรงนี้มีอยู่ประมาณ200ก้อนน่าจะได้มั้งเนี่ย100-200ก้อนนะเพื่อน นี่ก็เป็นโรงเล็กเนาะนะน้องชายก็กำลังทดลองเนาะ มันก็ได้ผลผลิตอยู่นะเพื่อนนะเดี๋ยวจะพาไปดูของป้าเนาะที่ไปดูกันเมื่อวานนะครับ โอเค เดี๋ยวจะพาเดินไปดูของ ตรงนี้จะเป็นของป้าเนาะ เหมือนเราเพื่อน นี่นะครับที่เรามาดู กันเมื่อวานนี้เนาะ ตรงนี้มันขึ้นมาแล้วนะไม่รู้เห็ดอะไรเนาะนี่ เดี๋ยวดูเห็ดฟางขึ้นเลย โอเค นี่ที่เรามาดูกันเมื่อวานเนี่ยครับ มันก็ออกเนาะ นี่ออกแล้วครับเพื่อน นี่ครับเริ่มออก เริ่มออกนะครับ นี่เริ่มออกเนาะ กำลังเริ่มออกนะครับเพื่อนเนาะ200-300ก้อนเนาะอีกฝั่งหนึ่ง ไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเนาะ นี่เพื่อน ฝั่งนี้ก็มีออกเนาะ โอเค ก็เห็ดที่ปลูกไว้เนี่ยที่เรา ทำไว้เนี่ยนะครับน้องชายก็บอกว่าประมาณ2 วัน 3 วันอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บได้ครั้งหนึ่งนะ2 วันครั้งหนึ่ง3 วันครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับ ก็มีกินอยู่ตลอดเนาะก็เหลือกินก็เอาไปขายได้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับที่บ้านจังหวัดขอนแก่นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ